รูดม่านเปิดฉากกลับมาบรรเลงเพลงแข้งกันอีกครั้งครับสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ ฤดูกาล 2025-2026 ต้องบอกว่าปีนี้ทีมชั้นนำเสริมทัพกันอย่างบ้าคลั่งครับ และยังมีแนวโน้มจะได้ตัวกันเพิ่มอีกเพราะตลาดการซื้อขายนักเตะยังไม่ปิดลง โดยทุกทีมจะยังสามารถเสริมทัพได้จนถึงวันจันทร์ที่ 1 กันยายนนี้ครับลิเวอร์พูลแชมป์เก่ายังคงดุดันทุกขุมกำลัง ผู้เล่นแนวรุกที่เสริมเข้ามาที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากคือฟลอเรนเวียสครับ ที่ฟอร์มการเล่นกับเลเวอร์คูเซ่นคงเส้นคงวามา 2 ฤดูกาลแล้วครับลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งที่หลายทีมยำเกรงอยู่เสมอ อาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งทีมที่ระยะหลังเป็นคู่เบียดแย่งแชมป์ที่พอฟัดพอเหวี่ยงครับ แต่พวกเขากลับสะดุดในช่วงเวลาสำคัญอยู่บ่อยครั้ง ปีนี้ถ้านิ่งขึ้นน่ากลัวเหมือนเดิมครับ ตัวผู้เล่นสตาร์ที่เสริมเข้ามาอย่างเคียวเซเรสมีแววถล่มประตูเป็นกอบเป็นกำครับ ถ้าปรับตัวเข้ากับทีมได้ จอมทัพอย่างโอเดกาดยังคงเชื่อใจได้เสมอครับแมนซิตี้พวกเขาเริ่มถูกมองข้ามจากฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาในระยะหลังครับ แต่อย่าประมาทลูกทีมของเป๊ป นี่คือโค้ชทีมมหาอำนาจลูกหนังในยุค 10 ปีที่ผ่านมา ถ้ามันตื่นขึ้นเมื่อไหร่เข้าฝักเมื่อไหร่ไส้แตกแน่ครับ ตัวที่น่าสนใจโดยส่วนตัวชอบการเสริมทัพอย่างแอนนูรี่มากครับ ชอบวิธีการเล่นมันดูสนุก ปีนี้หวดยับครับสำหรับแมนซิตี้คิดว่าน่าจะกลับมาทวงบัลลังก์เบียดแย่งแชมป์กันอย่างเมามันครับเชลซีก็เป็นอีกทีมที่น่ากลัวมากครับ ฟอร์มการเล่นในช่วงพรีซีซั่นเข้าฝักเข้าฟอร์มผู้เล่นหลายคนรู้บทบาทหน้าที่ นี่คืออีกทีมที่จะสอดแทรกเบียดลุ้นแชมป์ในปีนี้ครับมาถึงทีมรักของเราอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ปีนี้ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังสูงมากครับ เอาแค่เล่นให้ดีมีรูปแบบที่ชัดเจน ฟอร์มส่วนตัวของผู้เล่นก็ขอให้ดีสม่ำเสมอครับ ผู้เล่นที่เสริมทัพเข้ามาใหม่ก็ขอให้เข้าฝักเข้าฟอร์มครับ การจบ 6 อันดับแรกปีนี้ส่วนตัวถือว่าพอใจแล้วครับ จะให้ไปเบียดลุ้นแย่งแชมป์ก็ถือว่ายากหนักหนาพอสมควร แต่ในโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ